สวัสดีค่ะสาวๆ ใกล้เทศกาลแห่งความรักที่จะทำให้ชุ่มชื่นหัวใจแบบนี้นะคะ บัวมีลุค make up สวยหรูเหมาะกับการไปเดทมาฝากกันค่ะ ขอเน้นที่ make up โทนสีหวานอย่าง rose gold นะคะ ที่จะติดทนและคุมมันเพื่อให้ชายหนุ่มประทับใจกับเดทแรก แม้ว่าอากาศไทยแลนด์ของเรานะคะจะร้อน แต่หน้าเราจะต้องไม่เมือกและ make up ไหลย้อยแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ถ้าสาวๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะของการแต่งหน้าเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องลงกันแดดก่อน บุ๊กก็เลือกกันแดดตัวใหม่จากศรีจันทร์ Luminescent Fabulous ยู วี Shield ค่ะ ซึ่งบัวลองแล้วนะคะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะคุมมันที่สำคัญนะคะไม่เป็นคราบเลยด้วย รับรองเลยค่ะ ว่าตัวนี้เนี่ยเอาอยู่กับอากาศบ้านเราจริงๆ และผิวแพ้ง่ายอย่างบัวนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใส่พาราเบนแล้วก็น้ำหอมเลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะโบก็จะมาลงรองพื้น ยังคงอยู่กับแบรนด์ไทยคุณภาพเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์กับรองพื้นศรีจันทร์ Luminescent Plenderless Under Makeup ค่ะ วิธีใช้ของบัวนะก็จะเขย่าก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะแต้มลงไปที่ใต้ตา จมูก หน้าผาก คาง จากนั้นนะคะโบก็จะใช้แปรงในการเกลี่ยรองพื้นให้เนียนเรียบเท่ากันค่ะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยคุมมันแล้วก็กันเหงื่อได้ดี ซึ่งเหมาะกับผิวของสาวไทยมากๆเลยค่ะ ก็เกลี่ยไปให้ทั่วเลยนะคะอ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปโบจะลงครีมบลัชค่ะ ก็เลือกใช้สีพีชนะคะอายิ้มยิ้มค่ะ ให้โหนกแก้มเราขึ้น แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย blend ให้เท่ากันเลยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะลงแป้งศรีจันทร์ Luminescent Glowing Brilliant Perfecting Powder ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถือเป็นตัว favorite ที่สุดใน Luminescent Series ของบัวเลยนะ เพราะว่าเกลี่ยง่ายมากค่ะ เนื้อเนี่ยก็เนียนกริบ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือแต่งนานๆแล้วเนี่ยหน้าไม่ drop ค่ะ ปกปิดก็ดีในระดับหนึ่งเลย วันที่บัวอยากจะแต่งหน้าสบายๆนะคะ ก็จะใช้แค่แป้งตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทาตากันเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าตาในวันนี้ของเราจะต้องเป็นสี rose gold ที่ดูหรูหราค่ะ เริ่มที่ palette Mario เลยนะคะบัวจะลงสีทองลงไปให้ทั่วเปลือกตาค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้สีชมพูจาก Too Faced ค่ะ ลงบริเวณตรงกลางตาค่ะ และชมพูอิฐนะคะที่บริเวณหางตาค่ะ blend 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 ให้มันเข้ากันเลยค่ะ หันแปรงอีกฝั่งนะคะ แล้วก็ blend ให้สีฟุ้งค่ะ แตะสีเดิมนะคะ แล้วทาลงไปที่บริเวณหางตาเลยค่ะ และเพื่อให้ตาดูหวานซึ้งนะคะ บัวก็จะทา glitter ลงไปที่บริเวณหัวตาค่ะ จากนั้นนะคะให้แต้มสีทองแล้วก็ tap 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 ลงไปที่หัวตาอีกหนึ่งทีค่ะ จากนั้นนะคะก็กรีดอายไลเนอร์เลยวันนี้นะคะ จะกรีดให้หางยาวนิดนึงค่ะ แล้วก็ลงเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ตาของเราเนี่ยดูกลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนคิ้วนะคะโบก็จะใช้สีน้ำตาลจาก palette ตานี่แหละค่ะ เขียนลงไปเลย ใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ จัดระเบียบขนคิ้วให้เข้าที่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาติดขนตาปลอมแล้วก็ดัดขนตากันเลยค่ะ ก็ดัดให้เป็นสาม step นะคะ เพื่อให้ขนตาของเราเนี่ยงอนสวยค่ะ จากนั้นก็ปัดขนตาให้เด้งเลย แล้วก็มาติดขนตากันเลยค่ะ เลือกขนตาที่ดูฟุ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเราค่ะ วิ่งวิ่งเสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทาแก้มกันเลยค่ะ บัวก็จะใช้สองสีผสมกันนะคะ เป็นโทนสีส้มค่ะ ยิ้มยิ้มแล้วก็ปัดนะคะ เพื่อให้แก้มของเราเนี่ยดูฉ่ำสวยค่ะ แล้วก็ทำหน้าให้มีมิติค่ะ ด้วยการลง contour แล้วก็ shading นะคะ บัวก็จะลงให้ทั่วกรอบหน้าเลย อย่าลืมเก็บเหนียงของเราด้วยค่ะ อ่า แล้วก็ light ดั้งนะคะ ให้ดั้งของเราเนี่ยพุ่งแล้วก็หน้าดูมีมิติค่ะ ไฮไลท์กันเลย วันนี้บัวก็ใช้ของเบคก้านะคะ สีโอปอปัดลงไปนิดนึงแล้วเนี่ยดูสวยมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ทาที่ปลายจมูกหยดน้ำของเรา แล้วก็ cupid bone ด้วยค่ะ มาถึงลิปแล้วค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะทาลิปจิ้มจุ่มลงไปก่อนเลยนะ สีจะเป็นชมพูอมนูดนะคะ อย่างสีครัชค่ะ ทาลงไปให้ทั่วเลย จากนั้นนะคะ แน่นอนเพื่อความให้ริมฝีปากของเราน่าจุบนะคะ เราก็จะต้องลงสีแดงลงไปค่ะ ที่บริเวณด้านในริมฝีปากค่ะ แต่ยังไม่เสร็จค่ะ เพื่อให้ลุคของนี้เนี่ย finish นะคะ โบก็จะลงแป้งศรีจันทร์อีกหนึ่งทีค่ะ เพื่อให้เรามีหน้าที่เนียนกริบมากที่สุดเลยนะคะ ก็ลงให้ทั่วเลยใช้แปรงปัดค่ะ เพื่อให้มันไม่หนักจนเกินไปค่ะ เอาละค่ะ มาดู finish look กันเลยค่ะ ไปถอดโลผมออกแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคแบบนี้ค่ะ หวังว่าสาวๆจะชอบกันนะคะ กับลุคคุณหนูดูแพง พร้อมไปเดทวันวาเลนไทน์แล้วค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ที่ช่องของบัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ Buablink ต้อง bye bye ทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ